สวัสดีค่ะ วันนี้ปอปอนะคะจะมาพาลง Africa กันนะคะ หรือว่า Zulu Village นั่นเอง แล้วคือปอยังไม่ได้ปลด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วคือปอยังไม่ได้ปลด หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่พี่โอมบอกให้ไปลงซูลู เยี่ยม very good จะโชว์ความสามคูณสามให้ดู เดี๋ยวเมื่อที่ปอจะเอาลงนะคะ หนึ่งเลยนะคะ คือกวนอูกับสองนะคะ ขุนแผนนะคะ เพราะว่ากวนอูเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องเอาไปเคลียร์มอนเนาะ ส่วนขุนแผนก็เอาไปใบ้บอส <laughs> โอเค เดี๋ยวเปิด ฮู้ เปิดฉายาก่อน Berserker แล้วกัน ตอนนี้นะคะ ปอที่อัด buff ทั้งตัวอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ buff attack แล้วก็กดเค้กกดอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความจริงมันก็มีอีกอันนึงแหละ กดเลยปะล่ะ <laughs> มันมีหัวใจอันนึงกับอันนี้อันนึงอะ มันเพิ่ม workload วะ แล้วอันเนี้ย เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี วะ งั้นก็ไม่ต้องกด ไม่ช่วย ไปลุย ซูลูก็ซูลู โอ้โห รู้สึกไม่พร้อม เดี๋ยวปอจะยังไม่เดินนะคะ ปอจะ เอ่อ อัพฐานไปก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่า <laughs> รู้สึกไม่พร้อม เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ เพื่อความรวดเร็ว เราจะชิงอัพฐานก่อนเลย ลักษณะดันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้ นี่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  อันนี้เราไม่ต้องไปปกป้องเขานะคะ ให้เขา เอ่อ ใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวไป ก่อนอื่นเราดูแลตัวเองก่อนดีกว่า คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง หมอนแม่งเลือดไม่ลดเลย เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว ป้องกัน Zulu Village Zulu Village Zulu Village ก็คือ base เรานะคะ base เรา ยิงไม่ถึงอะ กวนอูคิดว่าไง แล้วคือ skill เก้าคูณเก้า จะถึงไหมเนี่ย เอา เอ้ย ถึงอยู่ เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า ทำไม skill ใหญ่อะ อ๋อ skill ปลาไหลจะอันใหญ่ อ๋อ โอเค เข้าใจได้ แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่ถึง กาดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> กวนอูเลือดปอเจ็ดหมื่นหนึ่งนะคะ ขุนแผนสี่หมื่นสอง รอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวปอลองใส่ Arrow Cascade ไปก่อนได้ปะ อยากอยากรู้ว่าแบบ damage มันจะเท่าไหร่เนี่ย ฮึบ จึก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 หมื่นหนึ่ง กูไม่น่าอัพให้เปลืองเงินเลย เฮ้ย หอกไฟ เอาว่ะ อิทธิฤทธิ์หอกไฟว่ะ หอกไฟพี่โอมให้ยืมมานะคะ บวกสิบ เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องปลดเมนก็ได้ ขอแค่เรามีหอกไฟ เลือดลดขนาดนี้พี่โอมจะต้องภูมิใจ <laughs> เขาอาจจะสงสัย เอ้าถึงบอสแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ใช่ฮะ ถูกกระทืบ โอเค ตอนนี้คือเราต้องปกป้อง เอ่อ base camp ของเรานะคะ แล้วอย่างที่ปอบอกไปว่าปอจะยืนอยู่ตรงนี้จนวันสุดท้ายไม่ใช่ คือปอจะยืนจนกว่าปอจะอัพ base camp เสร็จ เพราะว่าออกไปอ่ะต่อให้ไม่มี base camp มันก็ทำอะไรไม่ได้วะ เนี่ยจะอัพตรงนี้ก่อนนะคะให้ครบ แล้วก็กดยารอ เพราะว่าไงเดี๋ยวมันก็เดินมาเองเนี่ยมันเดินมาแล้วเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวไกลปะ โอ้ โคตรเยอะ คิดว่าน่าจะได้อยู่ไหมนะ เจ็บแทน อยากได้หินรีโคจัง ยังไงตัวไกลอันนี้ติด เอ่อ ติดดอทตายอยู่แล้วนะคะ skill ปลาไหล หรือว่าปอต้องอัพ skill ปลาไหลเพิ่มดีวะ แล้วปอดันขาย skill กินไปหมดแล้ว แย่จังเลย scroll ที่ควรพกมานะคะ Awakening นะคะ เพราะว่าในนี้เราไม่ได้พกตัวแก้ combo มาเนาะ แม่งเหลือติ่ง ฐานอัพครบจะตายไหมเนี่ย มันเหลือติ่งอ่ะ เหลือเหลือติ่งติ่งเลยอ่ะ หืม อย่าบอกนะว่าไม่ไหว ขุนแผนโดนแรงมาก ขุนแผนโดนอะไรก็ไม่รู้ แล้วปอไม่ได้เก็บไอ้นี่มา ไม่ได้เก็บ เอ่อ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรหรอวะ ไอ้นั่นน่ะ <laughs> Overdrive ขอดูก่อนว่ามอนไหนเป็นมอนไหนบ้าง โอเค มีไกล อันนี้ชิด อันนี้ชิด แล้วปอไม่ได้ดู combo ว่าตัวไหน combo ไปเท่าไหร่แล้ว ปอน่าจะติด stun แล้วมั้งเนี่ยตัว main อะ สอง อื้อหือ ทุกตัวดูรุนแรง นี่น่าจะหมดแล้วเนาะ โอ้ จะตายให้ได้ skill ได้ปะ skill น่าจะได้อยู่ ประเด็นคือขุนแผนปอมันยังไม่แรงเว้ย ขุนแผนอะ นูอิมเอลตีไม่ตายเหรอเนี่ย <laughs> แล้วคือตอนนี้มอนบุกมาเรื่อยๆ ปอไม่สามารถออกจากทางออกจากฐานได้นะ ความจริงมันติด เอาจริงๆมันก็ติดอยู่ที่ว่าไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้กวน ไม่ใช่กวนอู เออ กวนอูถูกแล้ว คือกวนอูปอมัน เก้าคูณเก้าอ่ะ มันติดอยู่แค่นี้จริงๆ คอมโบหนึ่ง skill ไกล เฮ้ย เออว่ะกดสกอร์ได้นี่ใช่ปะ ไปขุนแผนลุย โอ้โหรถเท่าหอยมด <laughs> อืม กวนอูเก้าคูณเก้านี่มันเป็นปัญหาจริงๆเลยนะครับผม อืมไม่เข้าจริง อืม แล้วในนี้รู้สึกว่าไอ้นี่ออกไม่ค่อยดีเลยนะ ไอ้เอ่ออะไรแล้วนะรูปปั้นอะ ปอต้องทำขุนแผนเพิ่มว่ะขุนแผน skill ไม่เข้า ตอนนี้คือขุนแผนเหนื่อยมาก อุ๊ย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  base camp ถูกโจมตี หรือว่าถ้าปอเปลี่ยนเป็นสปาร์ตาคัสมันจะง่ายกว่าปะวะ เพราะว่าขุนแผนน่ะมันตีมันทำ damage ไม่ได้ด้วย แล้วมันก็ ยืนไม่ไหวด้วย คือตอนนี้น้องเหนื่อยมากเลยอะสำหรับขุนแผนอะ คือถ้ามันยังตีมอนตายมันจะช่วยลดตรงนี้ได้เยอะเลยนะคะ แต่ประเด็นคือมันตีมอนไม่ตายด้วย <laughs> เอาคนอูหลบมาก่อนเดี๋ยว สู้ชีวิตว่ะ แต่ชีวิตสู้กลับ โอเค โอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันแค่คำติดปากเฉยๆ แต่ก็มอนมันก็ลดลงเยอะแล้วนะคะ ก็คงโอเคจริงๆละมั้ง เราจะได้เดินออกจากประตูบ้านเราสักที ขุนแผนไปก่อนเลย <laughs> ฝาก ฝากเปิดทางหน่อย ใส่ไกลวะ งั้นถ้ากวนอูใช้ดอทได้ไหมเนี่ย ใช้ปลาไหล work ไหมนะ ปลาไหลกว้างด้วย ไม่ work ว่ะ ปาดเพิ่มซะหน่อย อันนี้น่าจะตายอยู่ ไหนเดินไปดูสิ อ่า มีข้างหน้า มีข้างหน้า อะไรไม่รู้อะยิงทิ้งก่อนเลย เฮ้ย โฟลแล้วนี่ มอนเริ่มกระปิบกระปอยแล้วนะ อันนี้ตัวสายเวทปะวะ หรือตัวสายไกลวะ อ้าว สวย คอมโบสาม เดี๋ยวขุนแผนต้องไอ้นี่ก่อนแล้วล่ะ ขุนแผน ขุนแผนคงต้อง คงต้องแก้คอมโบก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวติดสตัน อ๋อเนี่ย เมนแก้ได้อะ อ้าว ลงผ่านเหมือนกันนี่นา เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลุดจากตรงข้างหน้าไปได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเริ่มโฟลว์แล้วนะคะ มอนจะไม่ได้เยอะมาก ดีวัส รอรอรอ เดี๋ยวถ้าไปถึงแสงมันจะเข้าคัตซีนนะคะ เพราะฉะนั้นปออยากให้พวกนี้เขารอก่อนนะคะ รอเมนปอเดิน ชิงยิงหนึ่งที โอ้ถ้าเกิดว่าอัพเมนแล้วอ่ะกวนอู แล้วก็อัพกวนอูอ่ะมันจะขนาดกว้างเท่ากับปลาไหลอ่ะ อันนั้นอ่ะคือมันจะดีมากเลยนะ คือทุกอย่างมันจะแบบ โอเคสุดๆเลย ขุนแผนอยู่ไหนโอเค ทำลายการถูกครอบงำของนักรบก็คือพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลดเปลื้องทีละตัว ค่อยๆไป ไม่รีบ ใครรีบไปก่อนเลย เฮ้ย เอาว่ะ มันแค่อีลุงตุงนางแค่ช่วงแรกๆเอง อันนี้ถ้าเราตีช้าค่ะ มันจะคืน เขาเรียกว่าอะไร จะคืนสู่ร่างเดิมนะคะ อ้าว กดผิด บ้าจริง นี่ไง เริ่มมาแล้ว เอาเป็นว่า เราก็ปลดไปนะคะ แล้วก็กวนอูก็ เอิ่ม ขุนแผน เฮ้ย ไม่ตาย ชิบหายละ ปอว่าต้อง regroup ว่ะ regroup แยกไม่ได้แล้วต้อง regroup ให้แม่งเกิดให้หมดเลย <laughs> ช่างแม่ง อ้าวทำไมติดตัวเดียวอ่ะ ปอไม่ชอบดันนี้ตรงที่มันช้า คุณแผน อยากจะขย้ำคอ อยากจะบีบคอแล้วแบบไม่ต้องพูด <laughs> อยากจะบีบคอ มอนตัวเดียวขุนแผนล่อไปสี่เทิร์น โอ้โห อันนี้ติดดอทตายนะคะ ปอเลยไม่ตีมัน Regroup regroup Buff Berserker หมดลงแล้ว นี่ปอลงมายี่สิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวปอขอตีตัวนี้ทิ้งก่อนแล้วกันนะคะ โอ้ยมันสาหัสแค่ช่วงแรกๆนะคะ ขอแค่ผ่านช่วงแรกมาให้ได้ ทุกอย่างก็จะแบบ โอเคอะโอเคกว่าที่คิดอะเดินเข้าไปเลยขุนแผน เอ๊ะทำไม ดันยังไม่มีความเคลื่อนไหวปอลืมอะไรไปปะวะ ไม่น่าลืมนะกับอีแค่ตีตัวนี้ นี่ไงจบแล้ว วิพวกเราชนะ อ่าเป็นไงล่ะ ไม่ได้ปลดสามคูณสามก็มาดิพี่โอม โถพี่โอมบอกแล้วให้มาเล่นตัวปอปอเล่นตัวพี่โอมมันง่ายไป ฮ่าโห อันนี้ก็เป็น Zulu Village นะคะ ก็คือมันจะนัวแค่ช่วงแรกๆค่ะ ขอแค่เราผ่านช่วงแรกๆไปได้ฮะ ทุกอย่างจะแบบ อืม ดูเรามาดูผลประกอบการกันผลประกอบการ สิบห้ากล่องนะคะ คุ้มมากๆ กับการยืมของเขามาลงนะคะ อุ๊ย เชี่ยตกใจ ตกใจงูตอนไม่ชอบงู ดูดิ easy ว่ะอ่ะแล้วพี่โอมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เป็นการ Zulu Village นะคะ เป็นการโซโล่เดี่ยวแบบปาร์ตี้ เอาเมอร์ลงได้แค่สองตัวกับ main ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวปอนเนี่ยยังไม่ได้ปลด main นะคะ แต่ถามว่าขี้โกงไหมขี้โกงค่ะ เพราะว่าหอกก็ยืมมานะคะ ธนูก็ยืมมานะ โอเค ดันนี้ไม่มีบอส ขุนแผนเอาออกไปเลยนะคะ เอาสปาร์ตาคัสลงดีกว่า <laughs> เชื่อเขา โอเค ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ